สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดต่อเรื่องของสินเชื่อเงินด่วนกสิกรไทยที่ผมทำคลิปไว้ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของจ่ายเงินเกินจากงวดที่กำหนดไว้แล้วมันไม่ไปตัดเงินต้นให้นะครับ เหตุผลเนี่ยสรุปคลิปก่อนนะครับ ก็คือเขาแจ้งผมว่าผมมีการซอยจ่ายในรอบเดือนของเดือนนั้นนะครับ ก็คือคำแนะนำของเขาคือให้รวมยอดเดียวแล้วจ่ายก่อนกำหนด 1 วัน ผมกำหนดคือ 30 นะครับ ยอดที่ต้องจ่ายคือ 1,340 นะครับ แต่ปรากฏว่าผมจ่ายเข้าไปแล้วผมมีการแบบตัดจ่าย 300 400 คือมันไม่มีเงื่อนไขบอกครับ แล้วผมเนี่ยนะครับเวลาเราได้เงินมาใช่ไหมครับ เราก็อยากตัดนะครับ คือเหมือนกับว่า จ่ายตามงวดปกติที่เขากำหนดแล้ว แล้วเราจะจ่ายเพิ่มนะครับ นะครับ แต่ปรากฏว่าเงินที่เราจ่ายเพิ่มระบบมันไปคิดว่าเราจะไปจ่ายล่วงหน้านะครับ มันทำให้เงินที่เราจ่ายลงไปเนี่ยนะครับ มันดันไปตัด ตัวดอกเบี้ยและไปตัดเงินต้น นะครับ เนื่องจากมันเป็นงวดถัดไปนะครับแถมสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือมีดอกเบี้ยสะสมครับ คราวนี้ผมก็เลยโทรไปหาเจ้าหน้าที่คนที่1นะครับเขาก็แนะนำให้ผมจ่ายก่อน แต่ก็ยังเกิดปัญหาเจ้าหน้าที่คนที่2ที่เป็นผู้ชายนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีการนัดกับเจ้าหน้าที่นะครับ คนที่2นะครับ ว่าเดี๋ยววันที่ 28เนี่ยให้โทรมาหาผมนะครับ และให้เช็คให้ผมนะครับ ว่าผมจ่ายเข้าไป 2,000 จำไม่ดีนะครับ ค่างวดผมคือ 1,340 นะครับ ถ้าเกิดเราจ่ายเกินนะครับ เงินที่เหลือจากที่เราจ่ายเกินเนี่ย มันต้องไปตัดเงินต้นทั้งหมดนะครับ นี่คือโดย step ของตัวสินเชื่อลดต้นลดดอกนะครับ ก็คือสินเชื่อเงินด่วนเนี่ยมันเป็นลดต้นลดดอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เงินที่เหลือมันต้องไปตัดเงินต้นนะครับ แต่ปรากฏว่าสรุปการเรียบร้อยเจ้าหน้าที่โทรมานะครับ พอดีผมติดงาน เขาโทรมาให้ผมชำระเนี่ยเขาบอกโอเคชำระนะครับ ผมก็วางสายแล้วก็กดชำระเข้าไป มาดูกันครับ นี่คือใบเสร็จที่ผมชำระวันที่ 28 ตุลานะครับ วันที่ 28 ตุลาปรากฏว่า เงินเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ เงินต้นคงค้างของผมเนี่ยคือในยอดนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ตามคลิปนะครับ มันจะอยู่ที่ 36,200 นะครับ ผมจะพาพวกคุณคิดให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวคิดตามเลยนะครับ คือ36,200 เดี๋ยวผมขอกลมๆอย่างนี้นะครับ ขอโทษทีครับ อัตราดอกเบี้ยคือ 25% ต่อปีครับ ก็คูณ 25% ต่อปีครับ ดอกเบี้ยต่อปีของผมตกปีละ 9,000 นะครับ เราหาร 12 เลยครับ หาร 12 ครับ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยณเดือนตุลาของผมนะครับ ต้องไม่เกิน 800 ถ้าคิดอย่างนี้ก็คือ 754 นะครับแต่ผมคิดเผื่อ วันมันเหวี่ยงจาก 1 เดือนนิดหน่อยนะครับ ผมคิดเป็นไม่เกิน 800 แน่นอน หมายความว่าเราจ่ายเข้าไป 2,000 นะครับ ดอกเบี้ยมันควรจะไปตัดคือไม่เกิน 800 นะครับ ก็คือ 754 นะครับ เงินส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ ประมาณ 1,250 เนี่ยนะครับ ควรจะไปตัดเงินต้นทั้งหมดนะครับ แต่ปรากฏว่าผมจ่ายเข้าไปครับ 2,000 บาทนะครับ ไปตัดเงินต้นให้ผม เห็นไหมครับ ไปตัดเงินต้นให้ผมเนี่ยคือ 872 นะครับ แต่ไปตัดดอกเบี้ยคือ 1,127 นะครับ ผมเห็นแล้วว่าเงินที่ผมจ่ายเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่สิ่งที่คุยกันไว้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้ชายก็ไม่ได้บอกผมครับ บอกแค่ว่าถ้าจ่ายเข้ามามันจะตัดนะครับ เงินที่เหลือก็จะไปตัดดอกเบี้ยนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยผมติดงานครับ ผมจ่ายเสร็จผมดูสลิปเนี่ยนะผมเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ละ ผมก็เลยยังไม่ได้โทรกลับไปหาเขานะครับ เนื่องจากผมติดธุระอยู่นะครับ คราวนี้วันต่อมานะครับ ผมก็ได้โทรไปนะครับ ผมก็แจ้งแล้วว่าไม่ใช่แล้ว ผมได้คุยไว้ ผมขอสายผู้ชายคนเดิมนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาโอนสายให้กันไม่ได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงรับแล้วผมต้องอธิบายใหม่ คือผมมีคลิปเสียงนะครับ แต่ผมขออนุญาตยังไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับ ผมยังไม่สรุปหรือว่ายังไม่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาให้เปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ คือปรากฏว่าผู้หญิงรับผมก็ต้องอธิบายใหม่ เขาก็มาพูดเหมือนเดิมครับว่าเนื่องจากลูกค้ามีการจ่ายอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ผมก็บอกว่าผมเข้าใจแล้ว ผมคุยกับผู้ชายแล้วว่าโอเค ผมรับสภาพว่าผมคุณบอกว่าผมจ่ายซอยใช่ไหมโอเคนะครับ ผมก็ทำตามผู้ชายบอกแล้ว ตั้งแต่รอบแรกผมก็ทำตามผู้หญิงบอกแล้วนะครับ แล้วก็มาผู้ชายผมก็ทำตามเขา แต่ทำไมผมจ่ายเข้าไป 2,000 นะครับ มันถึงไปตัดดอกเบี้ยผม 1,127 จริงๆมันควรตัดคือ 754 หรือไม่เกิน 800 บาทด้วยซ้ำ เขาให้ข้อสรุปผมว่า ฟังให้ดีนะครับ เขาให้สรุปผมว่าเป็นเพราะลูกค้ามีดอกเบี้ยสะสม อยู่เกือบๆ400 หรือ 400 กว่าบาทนี่แหละ เห็นไหมครับ คือดอกเบี้ยปกติมันคือที่ผมต้องจ่ายในเดือนนี้คือ 754 คือทุกงวดเนี่ยผมจ่ายเกินตลอดนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะ แค่ผมอะจ่ายซอยแค่นั้นเอง คือบางงวดผมจ่ายคือ 1,340 แต่ผมไปจ่าย 300 500 คือเหมือนกับว่าจ่ายครบและจ่ายเกินด้วยซ้ำ แต่ดันไปตัดจ่ายหลายรายการในเดือนรอบเดือนนั้น เพราะระบบมันคิดว่าเราไปจ่ายเดือนหน้า ผมก็ยังงงอ้าว ผมถึงผมจ่ายอย่างนั้น คุณก็ไม่มีสิทธิ์คิดอัตราดอกเบี้ย แล้วคุณบอกว่าอัตราดอกเบี้ยสะสมมันหมายความว่ายังไง แล้วทำไมผู้ชายไม่บอกผม ผมก็เริ่มเดือดแล้ว ในคลิปเสียงผมเนี่ยจะค่อนข้าง อารมณ์ร้อน ผมก็ให้เขาอธิบายแล้วก็พูดมา ผมก็บอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมได้คุยกับผู้ชายคนนั้นแล้ว ผมก็รับทราบเรื่องนี้แล้ว ปรากฏว่า เขาก็ยังมาพูดเหมือนเดิมอะครับยังมาพูดเหมือนเดิมผมก็เรียกให้ผู้ชายคนนั้นมาคุยหรือว่าให้ผู้จัดการมาคุยคือผมไม่ยอมแล้วผมก็ได้อัดเสียงแล้วก็ปรึกษาพี่ทนายไปแล้วนะครับว่าโอเคอัดเสียงไว้นะครับแล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่าผมบอกให้เช็ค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 ทุกอย่างจนผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าเขาบอกว่าผมก็ให้เขาการันตีนะครับเขาก็ไม่กล้าพูดนะครับ ไม่ใช่ละผมบอกงี้โอเคอัดเสียงผม คือรอบผมเขาบอกว่าเขาเคลียร์ทุกอย่างแล้วและดอกเบี้ยสะสมไม่มีแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เชื่อ 100% นะครับเขาการันตีแล้วกับผมว่าเขาคิดตามระบบทุกอย่างแล้วลูกค้าจะไม่มีดอกเบี้ยสะสมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเขาบอกว่าวันที่28 29นี้เอาคือผมวนลูปมารอบแบบนี้อีกแล้วนะครับ คืออันนี้คือเจ้าหน้าที่คนใหม่นะครับ ผมวนลูปกลับมาแล้วนะครับผมบอกว่าเดี๋ยวผมคอยดูงวดนี้นะครับถ้าผมยังเป็นอยู่ผมจะไปจ่ายคือเนี่ยหนึ่งเนี่ยผมจะมีให้มีพยานแล้วก็ผมจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอผมด้วยก่อนจ่ายนะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องดูก่อนถ้าเกิดว่างเนี่ยเดี๋ยวครับผมจะไปจ่ายที่สถานีตำรวจเลยนะครับแต่ถ้าเกิดทำงานเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นที่แผนกแล้วก็ถ่ายวันที่เขามานะครับแล้วก็คลิปเสียงผมก็มีหมดแล้วนะครับแล้วเขาก็ confirm มาแล้วว่ายอดที่คุณจ่ายเนี่ยเท่าไหร่ผมก็บอกว่า 2,000 เหมือนเดิมนะครับเขาก็บอกว่า 2,000 ที่จะจ่ายเข้ามาในรอบบิลพฤศจิกาเนี่ยปลายเดือนเนี่ยนะครับก็จะตัดเงินต้นเท่านี้750แล้วก็ที่เหลือก็ตัดเงินต้นแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ confirm มาแล้วรอบนี้ผมค่อนข้างเก็บหลักฐาน ชัดเจนแล้วก็แน่นนะครับเพราะว่าผมจะจ่ายเป็น บิลนี้ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็คือถือว่าผมได้ข้อมูลในการฟ้องร้องกลับเนี่ยนะครับชัดเจนนะครับคือผมไม่อยากจะฟ้องร้องกลับหรอกครับก็คือก่อนอื่นเนี่ยต้องไปยื่นที่ ตัวแบงก์ชาติก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวดำเนินการต่อไปนะครับเดี๋ยวปรึกษาพี่ทนายไว้แล้ว นะครับคือผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแหละนะครับคือหนึ่งเนี่ยเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยนะครับผมจะให้เขาไล่คิดใหม่แล้วก็ กรณีที่ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่คือผมไม่ได้เป็นคนเรื่องมากอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่ผมจ่าย 2,000 เข้าไปในงวดเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วระบบมันกลับมาตัดเงินต้นให้ผมแล้วกลับมาเป็นปกติผมก็จะไม่เอาเรื่องอะไรเลย คือผมก็จะเคลียร์กันถือว่าจบที่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นความโง่ของผมเองนะครับ ถือว่าเป็นความโง่ของผมเองที่ผมไปจ่ายอย่างนั้นแล้วทำให้พวกคุณเนี่ยนะครับมาบอก 2-3 งวดว่าผมมีดอกเบี้ยสะสมนะครับถือว่าเป็นความรู้หลายๆคนนะครับที่ไม่รู้นะครับแล้วอยากจ่ายหนี้จบแต่ปรากฏว่าไปซอยหลายรายการในรอบเดือนนะครับทำให้คุณมีทั้งดอกเบี้ยสะสมและไปตัดล่วงหน้า อะไรของเขาก็ไม่รู้ระบบผมก็ได้พูดไปในวันนั้นว่าระบบคุณเซตมาเนี่ยนะครับเพื่อโกงชัดๆเลย นะครับเพื่อโกงชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปแล้วคลิปนี้คลิปที่2นะครับที่มาอัปเดตคือสุดท้ายแล้วนะครับคือ ผมจ่ายเข้าไป 2,000 นะครับเงินที่จ่ายควรจะไปตัดดอกเบี้ยแค่750นะครับก็คือ 25% ของเงินต้นคงค้าง 36,200 นะครับ แต่ปรากฏว่าไปดันไปจ่ายเกินไป เป็น 1,127 บาทตามสลิปเงินเดือนนี้สลิปใบเสร็จนี้นะครับแล้วเขาก็ให้เหตุผลผมมา พูดเหมือนเดิมเลย และก็สุดท้ายแล้วดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาคือดอกเบี้ยสะสม ผมยังงงเลย ผมจ่ายปกติ ผมจ่ายเกินด้วยซ้ำซอยจ่ายนะครับ แต่ปรากฏว่า คุณมาบอกว่า ผมมีดอกเบี้ยสะสม 400 ผมนี่งงเลยครับ และทำไมผู้ชายคนนั้นไม่บอกผม นะครับ ผมงงเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าก็เดือดอยู่สักพักหนึ่งจนสุดท้ายผมก็ใจเย็นแล้วคุยกับเขา ผมก็ให้โอกาสเขาอีกรอบนึงว่าในรอบเดือนนั้นแต่ผมอย่างที่บอกครับมีหลักฐานชัดเจนนะครับ ก็ฝากหลายๆคนนะครับที่จ่ายอยู่นะครับ ก็ต้องเช็คให้ดีนะครับ ว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยนะครับ มันตัดดอกเบี้ยตัดเงินต้นนะครับ ตามความเป็นจริงไหมหรือว่าระบบมันคิดดอกเบี้ยเราเกินนะครับ ไม่ใช่ไม่ไปตัด เงินที่เกินไม่ไปตัดต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเช็คนะครับ ต้องเช็คนะครับ เพราะงั้นคุณจะเสียเปรียบมากนะครับ ต้องมานั่งเสียดอกเบี้ยอยู่อย่างนี้นะครับ ทั้งๆที่เราจ่ายเกินจากงวดที่เขากำหนดไว้นะครับ สำหรับใครที่ ตามอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับ จริงๆอยากจะมาลงตั้งแต่ปลายเดือนนะครับ ช่วงปลายเดือนผมติดงานนะครับ วันนี้นะครับเห็น <laughs> มีคนมาคอมเมนต์ถามว่าคลิป ต่อมาลงหรือยังนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับจำได้ตอนแรกลืมแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสที่จะมาถ่ายคลิปแล้วก็อัปเดตให้ฟังว่าสรุปแล้วนะครับ จากที่นัดเจ้าหน้าที่ไว้สรุปแล้วนะครับ ไม่ ยังไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะครับ ยังเป็นการจ่ายแล้วตัด ดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นนะครับ ยังไม่ใช่ตัวระบบที่ควรจะเป็นนะครับ ก็คือเอาง่ายคือเรื่องยังไม่จบนะครับ รอดู EP ที่ 3 นะครับ EP ที่ 3 นะครับ ถ้าผมลงแสดงว่า มี 2 กรณีคือลงในกรณีที่รอดูปกได้เลยครับ คือกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับเขาสามารถทำให้ผมเป็นปกติ 2 คือ ผมก็จะไม่จ่ายกับเขาแล้ว แล้วก็จะดำเนินการตาม กฎหมายต่อไปนะครับ เพราะว่าเราก็จะไม่ยอมละนะครับ เนื่องจากข้อมูลที่ผมได้มาแล้วก็ไฟล์เสียงต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ผมได้ค่อนข้างชัดเจนแล้ว นะครับน่าจะเพียงพอในการดำเนินคดีกับเขานะครับ แล้วก็สู้เขาได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่ตามอยู่นะครับ ใครผ่อนสินเชื่ออยู่ หรือว่าใครกำลังจะผ่อนกู้สินเชื่อกับเขานะครับ ก็ฝากดูคลิปนี้นะครับ เพราะสินเชื่อของเราคือลดต้นลดดอกนะครับ เราไม่ควรจะไปจ่ายล่วงหน้าเพื่อตัดดอกเบี้ยให้เขาเรื่อยๆครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ